อือหือ อั้ม พัชราภาฟาดเซ็ตส่งท้ายแซ่บซี๊ดพัทยาลุกเป็นไฟ ทริปจบแต่รูปไม่จบนะจ๊ะสำหรับซุปตาสาวอย่างอั้ม พัชราภา ที่ก่อนหน้านี้แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวพักผ่อนที่ทะเลพัทยา พร้อมแก๊งเพื่อนสนิทและหวานใจอย่างพกประธานวง หลังก่อนหน้านี้กลัวโควิด-19 จนแทบไม่ออกไปไหน ซึ่งทริปนี้นอกจากจะเห็นความหวานของสาวอั้มและหนุ่มพกกันแล้ว ซุปตาสาวคนสวยยังจัดหนักจัดเต็มความแซ่บแบบไม่มีพักกันเลย หยิบยกชุดว่ายน้ำมาใส่อวดหุ่นปังรัวๆ อย่างล่าสุดสาวอั้มก็ไม่ทำให้ผิดหวัง กับเซ็ตแซ่บนั่งชิวๆสวยๆริมทะเล คนอะไรหน้าก็ดูเด็กแถมผิวก็สวยออร่า จนละสายตาไปมองสิ่งอื่นไม่ได้เลยแม่